โอเค
อัดต่อได้ยัง
ได้ได้ได้ละ กดออก โอเค ready ลุย
Kirk,
โอเคมาต่อกันนะผม
we owe you one.
You can thank me later. Chris, Sheva, it's almost time for Alpha Team to go in. Hurry to the deal coordinates.
ไปแล้ววะเอา ป้าทีม
Roger that.
I'm going on ahead.
นี่อะไรนะ
We'll meet up there. Good luck.
ไอ้เหี้ยเหมือนในนั่นเลยวะ
เหมือนเหมือนมันจะช็อตได้เลย
ไอ้ <laughs> ไอ้เหี้ยไม่ไม่ใช่ภาคนั้นเว้ยภาคเนมิซิส โอเค
Come on!
เฮ้ยเปิดกด
Come on อยู่นี่
เออเออ
เดี๋ยวไปทางนี้ทางนี้ ทางนี้ตันไปไม่ได้แน่เลย หรือเปล่าวะ
เฮ้ยตุ่ม
เฮ้ยไปได้เฉยเดี๋ยวลงลงล่างก็ลงได้ ตรงไหนก่อนเดี๋ยวอ้าวมีของกันตรงนั้นอะ
เฮ้ยมีมีตุ่มข้างล่างมีตุ่มข้างล่าง
เก็บของยังในนี้ เก็บหมดแล้วปะโอเค
นายลงมาเก็บตุ่มดิข้างล่าง
ได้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  เออ ลงมาละไหนตุ่มวะ เห็นด้วยตุ่มนะ โอเคไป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  ไหนวะตุ่มไม่เห็นมีเลย
เอ้า นี่ไงเมื่อกี้เห็นอยู่แถวนี้ นี่ไงอ๋อมีนี่กั้นอยู่อ่ะ
<laughs>
มีกรงกั้นอยู่
ถ้าจริงๆแล้วมันจะเอาอย่างไงอะ เอาได้เหรอ
ถ้ามันเอาไม่ได้มันน่าจะมีทางให้ไปเอาแหละ
เอองั้นเราไปก่อนเราไปก่อนแล้วกัน
เอ้า สวัสดี
เอ้าเดี๋ยวไปไปนู่นแล้วล่ะ
เอ้าเดินทะลุเข้ามา
ทางนี้เหรอ โอเค มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ย เนี่ยกูได้แล้วได้ของแล้วตรงนั้น
วิ่งน้ำรั่ว
ลงไปเนี่ยได้ตุ่มตรงนั้นแหละ
เออจริงด้วยว่ะเนี่ย
นี่ไง เงินนะผมกูขอละ
เชสี่ร้อยบาท สี่ไม่ใช่สี่ร้อยบาทสี่ร้อยอะไรไม่รู้
ไปไปก่อน
นี่เหรอทางนี้เหรอ
เออนี่แหละ เปิดประตู เอาอะไร เข้าทางนี้แหละ
มีการชาร์จกันเกิดขึ้น
เออ
ถีบประตูโชว์
หน่วยสนับสนุนเรามาแล้วใช่ไหม เออ
อืม เฮ้ย
กระสุน
ฟันตุ่มโดนโดนแก้วข้างๆแก้วแตก
เก็บกระสุนกัน
แย่แล้วต้องเช็ดให้เขาไหมเนี่ย
มาแล้วเรียบร้อยกันมาแล้ว เออ
เปิดประตูต่อ
ตรงนี้ขึ้นไม่ได้ แน่นอน ต้องใช้สองคน
มันบอกว่าสองคนอาจจะขึ้นไปได้
ได้ นี่ไง อย่างงี้ไง เออ ขึ้นมา มีข้างบนมีอะไรบ้าง
เฮ้ยอะไรครับเนี่ย
ข้างบนมีอะไรบ้าง
ข้างบนเหมือนขายของอ่ะอ๋อมีกุญแจ
แล้ว
เหมือนขายของอยู่ในตู้โชว์อ่ะแล้วไม่ทำอะไรไม่ได้เลย
ไม่มีอะไรแล้ว
เออ
โอ้ อะไรวะเฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย
เฮ้ยป้า
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไม ทำไมป้าเป็นคนอย่างนี้เอาฮะ นี่ไงหมัดจัดฟัน
ต่อยป้าเฉย
เฮ้ย กูต่อยผู้หญิงตายเลย
ต่อยต่อยป้าเฉยอุ้ยอุ้ยป้าป้าป้าละลายเลย
เสียวทำอะไรฮะ นี่โดนนี่หน่อย ตายแล้วตายแล้วพ่อตายแล้ว
ตายแล้วเหรอ
<laughs> โดน ลูกถีบพี่คิด
เฮ้ยยิงได้ปะยิงได้ปะวะ
โอ้ยิง
อุ้ยโทษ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 ไม่เป็นไรใส่เกราะกันกระสุนอยู่ใช่ปะล่ะ
<laughs> เออ
เอ้าตาย
ฮะอะไร ยิงโดนด้วยเหรอ
ไอตัวข้างนอกตาย
เอ้ายิงได้เหรอ
เออ
กระสุนมันก็เกิน เฮ้ยเสียงกูได้ยินเสียง เฮ้ยได้เสียงผู้หญิงเฮ้ย
เสียงอะไรอ๋อโอ้โหได้ยินละได้ยินละ
เฮ้ยโดนลากแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเราข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ไปหา อืมเมาส์กู
โอ้โห ทำไมหัวเป็นงั้นวะ
เฮ้ยเป็นดอกเห็ดเลยอ่ะเดี๋ยว
หัวกลายเป็นเออกลายเป็นดอกดอกไม้
เฮ้ยมาแล้วมาอีกตัวเบาเบาพี่เบาเบา อ๋อตายเลย ตายไหมซ้ำ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตกใจหมด
เฮ้ยไม่ไม่ตายเหรอไม่ตายเหรอฮะ นี่ไง สักหมัดนะผม โอเค ไปต่อเฮ้ยข้างนอกข้างนอกมีมีตัวมีตัว
ไม่น่ามีอะไรแล้วอะอุ้ยมันมีจริงด้วย
เฮ้ยอะไรอุ้ยหัวแตกเลย
อืม
อือหือ
ติดชี้ติดชี้เฮ้ย
เฮ้ยระเบิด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 ไฟ
ศูนย์
เฮ้ยระเบิดมันกดใช้ไงจีเหรอ
มัน ระเบิดมันต้องถืออะเอ้ยมันกดให้เพื่อนเก็บไม่ได้เหรอ
อ๋อน้อง equip ใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่มันกดเลขได้เว้ย
เออใช่ใช่ใช่ อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไอ้เหี้ยฟันพร้อมกันอีก เก็บมาเก็บมา
เดี๋ยวเดี๋ยว ขอลองหน่อย เลือดไม่ลดนะ
เออไม่ไม่ลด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 
ไม่หรือลด
ไม่ลดไม่ลดมั้ง เท่าเดิมเท่าเดิม ไอ้ตรงนี้มีบันไดให้บีติขึ้นไหม โอเค
อ๋อ
เอา ให้ให้ให้กูขึ้น
อะไรอะตู้โชว์สินค้าอีกแล้ว
มีอะไรไหม กูเดินเข้าไปในนี้ก่อนมีอะไรบ้าง
อ๋ออ๋อมาทางนี้ได้
มีอะไรดูนี่ดู เฮ้ยทำไมกูไม่เสียง
เฮ้ยมีระเบิด
เก็บดีเก็บดี โอเค
อ๋อกุญแจอ๋อ
กุญแจครับผม
ไอห้องนั้นไงไอห้องที่เห็น
โอเค มามาเปิดเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยโอ้โหเพียบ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  เพียบเลยเพียบเลยเฮีย
เรียบเหรอ
อืมเพียบเลย
ไม่เทียบงั้นยังไม่ลงไป
ถอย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 ก่อน เฮ้ยเดี๋ยวลงมาก่อน อืม อะไรแล้ว โดนหมัดจัดฟันไปหน่อย ลงมาช่วยกันหน่อยดิ <laughs> โอเคห้องนี้เหรอ ใช่ ห้องนี้เปิด
น่าจะไปทางนั้นนะ
ห้องนี้ป่ะ เอ้าเปิดได้นี่หว่า กระโดดเข้ามา ตรงนี้มีกล่อง กระสุนห้านัด แล้วทางไหนต่อ
น่าจะทางนี้มั้ง ใช่แหละทางนั้นแหละ เห็นอะไรเอ๊ะเอ๊ะเหรอ
เงิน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  เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรเนี่ยมันตกใจรู้ไหม
เฮ้ยเฮ้ยแก้วแตกแก้วแตก
มันตกใจรู้ไหมฮือ โอ้โหอยู่ดีก็โผล่มา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วนะเออเป็นคิดมันโคตรมันเลยว่ะ <laughs> ไม่ต่อยตายเลย เฮ้ยไม่ตายไม่ตายไม่ตาย ไม่ตายได้ยังไงเออคราวนี้ตายชัวร์นะผม reload โอเค เดี๋ยวกูอ่านเม้นต์ก่อนอ่านเม้นต์ก่อน ที่เก็บระเบิดแสงด้วยโอเคได้แล้ว
มียาปะ ล็อกจากด้านใน
เอ้าจบแล้ว อันนี้ โอเค กองกองเก็บ แล้วเงิน
<laughs> เก็บมาแล้วเว้ยเก็บฟรีไปเอ้า
เนี่ยประตูนี้เปล่า
ไหน
เอ้าเชียร์ไม่ได้ต้องรอมึง
อ๋อนี่ประตูนี้เปล่า
ไหนประตูไหน
กระสุนลูกซอง
มีกระสุนลูกซองแต่ไม่มีลูกซองเนี่ย
เฮ้ยถ้ามีกระสุนลูกซองอะไรว่าเดี๋ยวก็ต้องมีลูกซอง
ไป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 
อ๋อปลดล็อก แค่นี้เหรอ
เอ้าอันนี้มันโอเคเรียบร้อยอ่ะแค่เนี้ย <laughs> มาทำอะไรวะ
อ๋อมีชั้นสอง
เดี๋ยวมันมาทางนี้หรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยชั้นสองมีมีมียามียา
ตัน โอเคเก็บมาเก็บมาเก็บ ยากูอยู่เลขอะไรขอดูก่อน อ๋อกด จี จี เป็นการใช้ยาแบบเร็วๆเนาะ กด G รัวๆ เตรียมปืนให้พร้อมโอเค
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรเจอเจอตัว
ทัวร์ลงทัวร์ลงแป๊บนึง
ให้กูช่วยไหม
โอ้โหหัวเราะน่ากลัวมาก
โอ้ ไหน เอ้ยโหดร้ายเกิน
สบายมากสบายมาก
โหสบายมากเลย ตายอย่างตัวนั้นไอ้ตัวนั้นยังไม่ตาย อืมตัวตัวนี้ก็ยังไม่ตายเข้าไป
เหลาเหลา
ตัวนี้กูขออุ้ย
โอ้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 
เดี๋ยวเดี๋ยว เฉยต่อยผู้หญิง เกหมดหมด เฮ้ยเดี๋ยวกูได้ยินเสียงการกูว่าลงลงไปเปิดประตูดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยพีพี
เฮ้ยหีบแล้ววะ
อะไรครับเนี่ย ดรอปนาฬิกา
คืออะไรวะ ลงลงลง
ไม่รู้อะ
นี่ทางนี้ประตูนี้ประตูนี้
มาลงซ้อนกันได้ด้วย เออไหมอะ
เออ
ใครครับหน้า
Help ใครได้ช่วยด้วย อีเจเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโดนโดนลากโดนลาก
โดนลากไปแล้ว เฮ้ยเร็วรีบไปช่วยเร็วไปเร็วไปเร็ว
ประตูปิดเอง
บนเหรอ รีบขึ้นไปช่วยเร็วเร็วเร็ว
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
อะไรอะไร <laughs> เดี๋ยวหาของก่อนนะ
เผื่อมีของเผื่อมีของเผื่อมีของเออ
<laughs> เอ้ย ได้ได้ได้ งั้นกูก็รีบไปช่วยเอ้ยมีมีกุญแจตรงนี้ เปิดละ
ไหนไหนไหน
เปิดแล้วเปิดละเปิดละเฮ้ยลูกซองกัน
ใช่เหรอ
เฮ้ยเออเห็นไหมนะ เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
เฮ้ย
นี่ลูกซอง
อ๋อมาแบบภาคสี่อยู่ในรูป
เอามานี่เลยอือเฮ้ยการถือได้ปะ โอเคถือได้
มันถือได้แค่คนเดียว
ลูกซองลูกซองเบอร์อะไรวะ เอาเหรอ
ไม่ถือได้แค่คนเดียวก็คือคนที่เก็บ
เอาเหรอเชี่ยนึกว่าได้ได้ทุกคน
ก็เหมือนเราเหมือนเราเก็บปืนกลมาเนี่ย
เดี๋ยวลูกซองกูกูอยู่เบอร์อะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกัน มันมันแบบมันสลับปืนมันยากมากเลย สลับปืนกดอะไรวะ เบอร์ห้าเบอร์หก เดี๋ยวนะการเดี๋ยวกู สลับปืนแบบ ไว้เบอร์เบอร์หนึ่ง
มันสลับยังไงในกระเป๋าอ๋ออ๋อ
เบอร์หนึ่งโอเคเนี่ยได้ได้ได้โอเคการขึ้นมาแล้ว
ยัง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 
โอเคจัดของได้ละ ไอ้เหี้ยไม่ได้เก็บของเลย เออเข้าไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอีเจ๊
Hey, what's wrong?
เออเป็นไรหรือเปล่าเนี่ย
Be careful. They may still be here.
มัน นานขนาดนี้สงสัยโดน ป้อนป้อนข้าวไปแล้ว
เออกูว่างั้นแหละคริส
Are you okay?
เฮ้ยคุณโอเคไหมเฮ้ยนั่นไงกูว่าละโอ้โห
โอ้โหชัดชัดเจน
จากคนสวยๆมึงเอ้ยเอ้ย ช่วยด้วยเออ
หล่อเลยว่ะ อืมยิงไม่โดนด้วย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เอาใหม่วะ
ใจเย็นเออ
โอ้โหหัวงอก
โอ้หัวหัวงอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจน
หัวงอก
เฮ้ยวิ่ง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 ก่อนวิ่งก่อน
หัวงอกนี่ขาวๆเปล่าวะ
เฮ้ยโอ้กูโดนกูโดน ถอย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  เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีตัวมาเต็มเลย
เฮ้ยลูกซองมีไว้ทำไมวะลูกซองมีไว้ทำไมวะ
เออวิเออว่ะเออว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บขอมุมสวยๆก่อน อืมโดนมึง
อุ๊ย
อะไรเหรอ อะไรเหรอ สองต้องยิงใกล้ๆใช่ไหมอืม ทำไมมันไม่ตายวะ
ไม่ตายเหรอ
เฮ้ยเอ้ยมันมันกดกดกด M เฮ้ยกด F ได้เออเหยียบ เอ้ยไม่ไม่ไม่เห็นตายเลยวะกัน
เตะสวนก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้ย
เราเราให้เราปล่อยของแล้ว
อืม
ปล่อยของปล่อยของ
เฮ้ยไม่เห็นตายเลยวะกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้การไม่ตายวะ
มันน่าจะฆ่าได้นะ
แต่วะอือนี่
ว่า
เหยียบโอเคตายแล้ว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 
เพราะว่ามันหน้ามันดูไม่ไม่น่าให้หนีเท่าไหร่
โอเคตายแล้วตายแล้ว แม่งโคตรเหนียวเลยเฮียลูกซองต้องกี่นัดเฮีย
ใช่เหรอ
เออ เออว่ะทำไมกูไม่ปาระเบิดวะเฮีย
กระสุนลูกซอง
<laughs> อ๋อเอาระเบิด
กระสุนลูกซอง
ระเบิด อันนี้ระเบิดอะไรเนี่ย ระเบิดสีแดงนี่คืออะไรวะ
ระเบิดไฟ
อ๋อระเบิดไฟอะ
โห reload อย่างนานเลยปืนกล
ระเบิดไว้เบอร์เบอร์สามดีกว่าเบอร์สามเบอร์สี่จะได้หยิบง่ายหน่อย แม่งโคตรเปลืองเลย
ให้ไปทางนี้
โอเคไปไปไป
Matheson to H Q. We've lost contact with Alpha Team. They're under attack by an unidentified hostile.
เฮ้ยเราไม่ สามารถติดต่อฟ้าทีมได้อะ
Reinforcements head toward the deal coordinates immediately.
โอ้โหเพียบเลยมาแล้วเฮ้ย
หนีสิครับ
ลงมาแล้ว หนีเหรอ ไม่หนีวะ
เฮ้ย ประตูเปิดไม่ได้
กูต้องสู้กัน
อุ้ยอุ้ย
หมัดจัดฟัน อืม
ยิงหมดเปล่ายิงไม่หมดวิ่งดีกว่า
อะไรเราเออ ตายไหมตายครับผม ไอ้การไปไหนวะ
อ๋ออ๋อมันมีนี่
ตายแล้วเหรอ
นี่เราปลดล็อกประตูอ่ะ เอ้า เอ้า มันไม่ได้เหมือนภาคสี่เหรอ
เอ้าแล้วมันไปไปได้ไงเนี่ย
ต้องยิงวะ อ๋อมันเหนียวมาก
เอ้าไปได้ไงเนี่ย
เดินอ้อมมาครับ
อ๋อเดินอ้อมไป ไม่ช่วยกันยิงเลยโอ้โหเดี๋ยว โอเคโอเค
แค่ทางนี้แหละทางนู้นไม่น่ามีทางไปละ อ๋อต้องเปิดสองคนประตูนี้
อ๋อต้องเปิดสองคนด้วยโอ้โหประตูแค่เนี้ย <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสีเขียวระเบิดสีแดงระเบิดไฟโอเคครับ โอเคไป ไปไปไป lady first ใครร้องวะ
เออเสียงใครปวดท้อง
<laughs> ใช่เหรอ
เออ
<laughs> ขนาดนั้นเลย ว่าหาหมออย่างนั้นนะ มา
โอ้โหพัดลม
อืมจะโดนหัวกูไหมเนี่ยโดนโดนหัวกู ไปไปไป ทางนี้ไปได้
สองทางเหรอ
สองทางเหรอการไปทางนู้นก่อนตามไปนู้นตามกันไป
ไม่เสียงหนู เออได้
ไปกูตามไปได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นอีกเดี๋ยวหลง เอ้ามันเชื่อมกันไหมเนี่ย
อ๋อ อ๋อ แค่นี้เองมั้ง
มันเชื่อมกันเหรอ ไม่ใช่เชื่อมกันโอ้
เออ เชื่อมกันเป็นไงวะ
ก็คือเดินทางไหนก็ไอ้นั่นได้เหมือนกัน
อ๋อเฮ้ย
อะไร เฮ้ยตายยัง
เขาล้มไปต่อหน้าเราเลย
เช็คก่อน เฮ้ยน่าจะคนอ่ะกูว่างี้
ก็เอาใส่ชุดอย่างนี้
เฮ้ยอัลฟาทีมไอ้เหี้ย ก็ทีมทีมทีมผมคิด
เออใส่ชุดอย่างนี้เอาผ้าทีม
เออ กระสุนก่อนโอเคสามสิบนัด เฮ้ยเสียงอะไรวะ
ดรอปดรอปปืนเยอะดีจัง
บนหัว เฮ้ย Alpha Team แม่งเละเลยวะ
เฮ้ยอีกาอีกแล้วว่ะ
ไอ้เหี้ยนี่มึงส่ง Alpha Team มาตายเปล่าเนี่ย <laughs>
แป๊บนึง
ยิงอีกาอีกแล้วเหรอกัน ซอมไอ้ซอมบี้ไม่ยิงนะผมยิงอีกาเอ้ยเนี่ยอีกาเนี่ยยิงง่ายๆเนี่ย เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม
ไหน อ๋อ
<laughs>
Headshot
ไม่หายไปใช่ไหม เออ
เออทำไมมันไม่เหมือนตัวนั้นวะตัวนั้นมันหายแวบไปเลย
เออ โอเค ตัวที่พี่เจอต้องใช้ไฟเหรอครับ อ๋อโอเคครับ โดดอือ โอ้รวยแล้ว รวยแล้วสามร้อย
เออ
ปึ๊บ
เฮ้ยยังไม่หมดเลย
เอามีอีกเหรอ
เออเก็บไม่หมดเกิน
เดี๋ยวกลับไปเก็บก่อน เงินทองนี่
เก็บหมดแล้วกูเก็บไปแล้ว
เอาคือคือกูไม่ต้องเก็บแล้วใช่ไหม
เออ
แต่กูโดนไฟมาโอเคตรงนี้ตรงนี้
เดี๋ยวแป๊บนึงขอลองยิงอีกาก่อนเดี๋ยว
อีกแล้วเหรอ <laughs> อีกาอีกแล้วเหรอเนี่ย
เออ
ถ้ากระสุนหมดนี่ไม่ต้องสืบโอ้โหเยอะเลยว่ะกัน <laughs> นี่แม่นเหมือนจับวาง
เฮ้ย เหรียญนี่หว่า
เฮ้ยเดี๋ยวมีเหรียญด้วยเหรอ ไหนอะ
เออ
เออเยี่ยม
เก็บไปทำไมวะ
โอเค
What the hell happened in here?
ที่มันเกิดหาอะไรขึ้นเนี่ย
เอ้า
ฟ้าทีมกูเละหมดแล้วเหี้ยส่งมาตายชัด เฮ้ยมีคนรอดอยู่วะ เฮ้ยมันเป็นอะไรบ้าง
Hey, who did this?
ใครเป็นคนทำแบบนี้
Something attacked us.
มีบางอย่าง
Irving.
โจมตีเรา
He got away. Was a setup.
ไอไอคนชื่ออะไรสักอย่างนั้นไปแล้ว
อ๋อ
What is this?
นี่มันอะไรอะ
It's data regarding the deal. I downloaded it from their computer. Oh, you gotta get it to H Q. Oh. Hey.
เอ้า
Hey, hang in there.
ลุง
เฮ้ยตื่นขึ้นมา เรียบร้อยไปแล้วครับ แต่ก็ได้ข้อมูลมาแล้ว
มันจะกลายร่างปะ
I saw someone,
ไม่ออกมา
but they ran away.
เฮ้ยฉันเห็นใครบางคนอะไรอะไรนะแปลไม่ทัน
Kirk, do you copy?
ผมว่าเตรียมระเบิดรอเลยดีกว่าอ๋อเหรอครับ
We got the data, but Alpha Team is down. Irving got away.
Roger. Relay the data from the vehicle at the storage facility.
Copy that.
โอเค ไปต่อ เช็คดีว่าในนี้มีของไหม
กระสุนเป็นพก
ไหนตรงไหนแม่งเอ้ยกระสุนปืน
กระสุนเป็นพกแล้ว
เออออกมา ขอบ้างขอบ้าง
กระสุนเป็นพก
พวกอีกแล้วโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวกูรู้สึกว่าให้กระสุนเยอะอย่างนี้แปลกๆนะเว้ยให้กระสุนเยอะอย่างนี้กูว่าแปลกๆ <laughs> ลูกซอง reload ให้ครบเออเออโอเคพร้อมเปิดประตู
ข้างนอกเป็นไงวะ
เปิดประตูก่อนเปิดลิฟต์
ไม่มีอะไรนี่หว่า
มาเร็วลิฟต์หนีบ
รีบอ่ะนะ
เออลิฟต์
รีบหนีบด้วยเหรอ
เออมีลิฟต์หนีบ <laughs> เอ้าโอเคพี่เข้าดิสได้จะได้พูดยับเลยเอาละครับฟันเอออะไรเนี่ยกระสุนอีกแล้วเฮ้ยไม่ใช่แล้วให้กระสุนเยอะขนาดนี้ <laughs> ไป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 ประตูเปิดสองคนไหมเอาเปิดคนเดียวก็ได้เว้ย
ไม่เปิดคนเดียวก็ได้
อีหยังวะตายยังเนี่ยคนนี้ตายยัง
นี่ใครเนี่ย สำรวจได้ด้วย
ว่าทีมาเลยกระสุนเฮ้ยกระสุนเต็มว่ะเชี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูผสมยาก่อนไอ้เหี้ยผสมยาเขียวยาเขียวไม่ได้ว่ะงั้นกูใช้ยา
ก็ส่งเขียวๆได้ดิ
มันเออเดี๋ยวเดี๋ยวขอลองเอ้ยมันไม่ได้กูผสมไปแล้วรอบนึงกูให้มึงแล้วกันการ
มีอันเดียวเปล่าก็เลยผสมไม่ได้
ไม่รู้เหมือนกันไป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 
ทางนี้ปะ
ทางนี้เอ้ยทางนี้ทางนี้มันเปิดได้ปะไม่น่าได้ไม่ได้ใช่
ต้องการขี้
โอเคงั้นไปทางนี้ ตายยังตายแล้วแหละ เฮ้ย นี่มันห้องอะไรวะเนี่ย
หึ
What
ห้องย่างหมูหรือเปล่า
รู้สึกว่าเหมือนจะได้เจออะไรทุกอย่างแน่เลยนะ
ห้องย่างหมูหรือเปล่า
ใช่เหรอวะมันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ย
อ้าวหมูมันตัวใหญ่เปล่า
เฮ้ยกุญแจกุญแจกุญแจ
กุญแจเหรออ๋ออ๋อเอาไปเปิดห้องนั้นไง
เปิดคี โอเค เก็บเงินก่อนตามเฮ้ยกระสุนปืนอีกแล้วไอ้เหี้ยแปลกๆแล้วมึง
เอ้ย
เฮ้ยมันมันเปิดได้ด้วยวะกัน
กระสุนเต็มแล้วกระสุนเต็มแล้วพี่ มานี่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 
การมันมันเปิดเปิดเครื่องได้ด้วยเฮ้ยกระสุน
มาเก็บกระสุนดิ กระสุนเราเต็มแล้ว
รวยชิบหายเลยตอนนี้ ใช้ลูกซองแล้วไอ้การแล้วกูกูกดปุ่มเปิดไฟนะ
ไหนไหนเนี่ยนะ
เออ กดดิ เครื่องย่างหมูจริงเหรอวะเนี่ย
เออเนาะ
ปึ๊บ อู้
เชี่ยโหอย่างนี้สุกไม่สุก สุกไม่สุกวะเนี่ยอย่างเงี้ย
มีมีเดียม
เออ
โอ้ไม่โอมีเดียมแล้ว
แรแล้วแน่แรแน่อย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ย
ไม่มีเดียมหรอก
ไปเลย เฮียไปเปิดประตูนั้นนะ
โอ้โหควันออกเลย มีไว้ทำไมวะ
นั่นดิเฮ้ยมีถังตรงนี้ด้วยกลัวมันต้องมีอะไรแน่นอนไปไปไปเปิดประตูนั้นดีกว่า ไปไป cutscene เฉยเลยวะ
เออว่ะ
ตอนแรกมาไม่ cutscene เฮ้ย มึงรีบใส่กุญแจดิคิด
เออมันจะยืนอึ้งอะไรวะ
แต่มองอยู่ด้วยไอ้เหี้ย ตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเวลาบอสปะเนี่ย
โอ้โห
โอ้โห
I think that's what got Alpha Team.
เฮ้ย
หลบได้เว้ย
มันมีประตูอะไรไม่รู้ เว้ยเรากลับหลังหันดิเฮ้ย
ทำไมชอบชอบไม่หันหลังวะอ๋ออ๋อ
เร็ว
หรือว่ามันจะเป็นเนื้อหมูวะเราต้องย่างมัน
เออกลัวใช่แน่ไอ้เหี้ยมึง
เฮ้ยน็อกโอเวอร์
เฮ้ยมันมันมีแก๊สอยู่แถวนี้ด้วยกันต้องยิงยิงถังแก๊สวะ เดี๋ยวรอรอวิ่งมากูยิงถัง เฮ้ยประตูปิดไอ้เหี้ย
เออ
การการมึงล่อมึงล่อล่อไปล่อไปในในกรง
เฮ้ยมันกินมันกินถังเข้าไปแล้ว
การเดี๋ยวกูต้องเปิดเปิดเครื่อง
อ๋ออ๋อใช่จะย่างมันใช่ป่ะ
เออเออ
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยเดี๋ยวแม่งเข้ามาแล้วละ
ไปเลย
เออเออ
ไปแล้วนะ
อุ้ยอุ้ยออกทันปะวะ
ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วเอ้ยออกมาแล้ว
อ๋อทันอยู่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 
โอ้ย เออมึงอะโดนแน่ย่างสด โดนไอ้เหี้ย
เฮ้ยง่ายง่ายไปเปล่า
นี่ไม่รู้แต่มึงโดนละ
แลแน่
นี่โอ้โหยืนดูแบบ
ยืนดูด้วยความหวัง
<laughs> เออเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวไม่ตายเหรอ ตายเปล่า
เออย่างขนาดนี้ก็ต้องตายแล้วแหละ
เออไม่รอดนะผม easy ที่บอสจริงดิ เฮ้ยตายแล้ว ง่ายป่ะ ไปดูมีของป่ะ
เอาไม่มีเนื้อ drop ด้วยวะ
ไม่มีเนี่ย <laughs> เอาเนื้อไปทำอะไรล่ะ ถ้ามีเงิน drop น่าจะดี
ย่างตั้งนานเมื่อกี้
เออ แบบมันไหม้มันมันแรงเกินไฟแรงเกิน
เฮ้ยยังไม่เสียอะไรเลย นี่บอสเหรอครับเนี่ย
<laughs> ยังไม่ได้ยิงเลยอ่ะ เฮ้ย เอาจริงนะถ้าถ้าพี่ถ้าพี่คิดมึงมึงใช้กุญแจตั้งแต่แรกมึง
ใส่กุญแจ
<laughs> มึงต้องคาอะไรเยอะ ไปไป lady first
อะไรวะมีอีกตัว
ไม่ออกมั้ง เอ
เฮ้ยกระสุนอีกแก
โอ้ยเดี๋ยวมันให้เยอะไปไหมเนี่ยกูยังไม่ได้ยิงเลยอ่ะ แปดสิบห้านัดเฮีย
โหไม่แบ่งไม่แบ่งเลยไม่แบ่งเกิน
เอาเต็มแล้วไม่ใช่เหรอ
กระสุนมันพกยังเก็บได้อยู่
เอาเหรอผมไม่บอก กูเก็บซะเต็มเลย กด เก็บซะเต็มสูบเลยเฮียแปดสิบ แปดสิบกว่านัด ทำไมไม่ยิงถังระเบิด เฮ้ยมันจำเป็น
เฮ้ย
มันจำเป็นถังระเบิดอะ
ไซเฟอร์เปล่า
ไม่ ไม่น่าใช่หรอกเดี๋ยวเดี๋ยว ไซเฟอร์อะไรล่ะ
Let's go.
อ๋อ
คนละเกมแล้ว
อ๋ออ๋อแม่งหนี
มันหนีไปแล้วนะไอ้ไอ้ใส่หน้าอีกาน่ะ
Got it.
อะไรวะ
What was that thing?
A B O W that scumbag Irving left behind to set us up. Considering what it did to Alpha Team,
อ๋อโน้ตบุ๊กเหรอเนี่ย
I think we're lucky to still be breathing.
เหมือนกระเป๋าเลย
กู
Oh, we could have gotten there sooner.
<laughs> กู นึกว่ากระเป๋าอะไรอย่าง
If we had, we'd probably be dead too. Chris to H Q, do you copy?
This is H Q. Excellent work out there. We'll analyze the data immediately.
This whole town's gone to hell. The people here, they're acting like those Ganado detailed in the Kennedy report. And aside from that, there's something new, something we've never encountered before.
Our transportation has been taken out too. Requesting a mission update.
The mission stands. Capturing Irving is your top priority. We believe he may have fled to the mines on the other side of the train station.
Wait, We're the only two left. You want us to go in there alone?
Delta Team have been dispatched and are on their way. They'll assist you in locating and apprehending Irving.
But wait, we can't!
I repeat, your mission stands. We can't afford to let him get away. Proceed to the mines beyond the station. Over and out.
This is insane!
You ever get the feeling you're expendable?
อ้าว จบแล้ว โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวกูได้ A <laughs> แม่งเอ้ย อะไรวะ ทำไมได้ A วะ Enemy อ๋อ กูฆ่าน้อยเหรอ อะไรวะ โอ้ ได้ A เลยครับผม ไอการได้ S หน่อยเกินเกินไป อืม ฆ่าน้อยเหรอเนี่ย โอ้จบแล้วไม่เป็นไร โอเคครับ งั้น part สองก็ chapter หนึ่ง แต่ว่ามันขีดสองใช่ไหมโอเค งั้นก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับ บ๊ายบาย